ไปดูเขื่อนลำตะคองกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม ปริมาณน้ำนี่ตอนนี้ถือว่าลดลงอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ สำหรับตอนนี้ถนนมิตรภาพสายเก่าคุณผู้ชมจะเห็นภาพนะคะว่าโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำให้เห็นกันด้วยสายตาแบบนี้เป็นระยะทางยาวกว่า สิบห้า กิโลเมตรเลยทีเดียว ถือว่า เป็นการแสดงให้เห็นว่าตอนนี้แล้งที่สุดแล้วในรอบกว่า สิบ ปีค่ะ
ครับก็คือว่าน้ำมันมันน้อยนะครับก็
ซึ่ง
จะไม่เพียงพอ ส่วนมากทางทางในหมู่บ้านตำบลของผมนะครับก็จะมีการทำการเกษตรก็คือทำสวน แล้วส่วนส่วนใหญ่ก็จะเป็นทำนาแต่สำหรับพืชสวนนี่ไม่มีปัญหาครับแต่ในในนานี่จะมีปัญหานะครับ
สำหรับสถานการณ์น้ำในเขื่อนลำตะคองนะครับณวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเขื่อนลำตะคองมีน้ำ อยู่ประมาณ หกสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความจุนะครับสำหรับในเขื่อนลำตะคองเนี่ยจะรับน้ำจากเขาใหญ่ นะครับซึ่งเป็นต้นกำเนิดของสายน้ำลำตะคองและเขาเยเที่ยง ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของลำห้วยหินลับนะครับ ก็จะไหลลงสู่เขื่อนลำตะคองนะครับสำหรับการบริหารจัดการน้ำในช่วง สถานการณ์น้ำน้อยนะครับ โครงการส่งน้ำบำรุงรักษาลำตะคองนะครับก็ได้มีการประชุมวางแผนคณะกรรมการจัดการเขื่อนลำตะคองนะครับโดย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธาน โดยใช้น้ำ ประมาณ เจ็ดสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรสำหรับ สี่ กิจกรรมก็คือรักษาระบบนิเวศ อุปโภคบริโภค การเกษตร และอุตสาหกรรมนะครับปัจจุบันเราส่งน้ำตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน จนถึงปัจจุบันนะครับเราส่งน้ำไปทั้งสิ้นประมาณ สามสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรตามแผนเราต้องส่งทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด ล้าน ประหยัดน้ำไปถึง สิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร
เรื่องของการจัดสรรน้ำครับช่วงระยะเวลาที่เหลืออยู่ในการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนลำตะคอง ประจำฤดูแล้งปี สองห้าหกเจ็ดทับหกแปด นะครับเราเริ่มบริหารจัดการน้ำมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด แผนฤดูแล้งของเราในการบริหารจัดการน้ำในการส่งน้ำจะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เหลือเวลาอีกประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ วันนะครับ ซึ่งมีปริมาณน้ำที่เพียงพอตามแผนที่เราได้บริหารจัดการ เรื่องของภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ เรามีแผนฉุกเฉินไว้รองรับอยู่นะครับ กรณีที่ มีน้ำในอ่างไม่เพียงพอต่อการบริหารจัดการนะครับ เราก็มีอ่างขนาดกลางของโครงการชลประทานนครราชสีมานะครับ อ่าง เขื่อนมูลบนนะครับของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา มูลบนนะครับ ในการที่จะโรยน้ำมาช่วยนะครับ ให้กับตัวเมืองนครราชสีมาอยู่นะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้เป็นแผนฉุกเฉินนะครับ ซึ่งเราก็ไม่เคยใช้เพราะน้ำไม่เคยขาดแคลนถึงขนาดนั้นนะครับ
ชุมชนนะครับ ก็ดีนะครับของที่ของชลประทานที่แปดเนี่ยผมถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าผมประชุมกับพวกท่านประจำแล้วท่านก็รับฟัง เกษตรกรอย่างพวกผมมากนะครับ จะทำยังไงท่านท่านก็รับฟัง ผมเสนอพวกผมเสนออะไรไป ท่านก็รับฟังท่านดีมากครับทางชลประทานที่แปดนี้